สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนน้องๆท่านมาดูเหรียญสิบบาทพระเศียรใหญ่ทั้งสองปีพศเลยครับท่าน เรามาดูครับว่าปีพศไหนจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่าน ตามไปดูเลยนะครับ เรามาดูครับเหรียญแรกครับเนี่ยครับ นี่ครับจะเอาเหรียญแรกนี่ครับเป็นตัวอย่างครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบซองสีตัวติดนะครับท่านคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับท่านพลิกกลับไปดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรเอ่ยประเทศไทยอักษรบิวพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับท่าน สองห้าห้าเจ็ดนะครับสำหรับปีพศแรกนะครับ สองห้าห้าเจ็ดนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับท่านสองห้าห้าเจ็ดนี้จำนวนการผลิตจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่าน เจ็ดสิบสี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยนต์เซียนเขาให้อยู่ที่เหรียญละสี่สิบบาทครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้น ยังไม่มีราคาเลยนะครับสำหรับปีสองห้า ห้าเจ็ดนี้นะครับมาดู เหรียญที่สองครับนี่ครับเหรียญที่สองนะครับอือหือทั้งๆที่ไม่ทำการล้างครับท่าน แต่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานเหลือเกินก็เลยลักษณะแบบค้ำๆนิดนึงนะครับท่าน มาดูด้านหลังครับแบบนี้ครับเหรียญนี้ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับท่าน สองห้าห้าแปดนะครับนี่ครับสองห้าห้าแปดนี้ จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวดูคู่มือแป๊บหนึ่งนะครับ เก้าสิบเอ็ดล้านพอดิบพอดีนะครับท่าน เก้าสิบเอ็ดล้านพอดิบพอดีเลยนะครับท่าน ในระดับยนต์สีนะครับอยู่ที่เหรียญละสี่สิบบาทเท่านั้นเองครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นยังไม่มีราคาเลยนะครับราคาอยู่ที่หน้าเหรียญเหมือนเดิมเลยนะครับ